ครับก็วันนี้มา
ตาย
เยี่ยมเยี่ยมน้องนักเรียนโรงเรียนเยาววิทย์นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ที่สอนในโครงการ โครงการแดนะครับ วันนี้ก็เอาของมาฝากน้องๆ เป็นไงครับคิดคิดถึงครูไหม คิดถึงพวกเราคิดถึงครูไหม
คิดถึงครูแดงมากๆเลยค่ะ
อืมหลายวันไม่ได้เจอกันไหมลูก
หลายอาทิตย์เลยค่ะ
หลายอาทิตย์เลยไม่ได้เจอกันเป็นไงครับเป็นไงคิดถึงครูไหม
คิดถึงครับ ยังไม่ได้ขนม
แกะแกะแบ่งเลยครับแบ่งกันไปเลยแบ่งเลยครับ แม่ที่ เป็นไงพวกเราเอาข้าวกล้องหน่อย
ไม่ปื้อครับเกรงใจครับ ไม่ปื้อครับไม่ปื้อ ได้ครับ
ได้ เดี๋ยวได้ไหม ได้สองอย่างค่ะบางคนได้หนึ่งอย่าง